ตังทองชาห้าพยัคฆ์ครับ
วันนี้เจอกับแก่นแก้วนะวันนี้พิกัดเท่าไหร่
126ครับ
ว่าเช้ามาเป็นไงบ้าง
เกิน72ครับ
เกินจุด2เวทนี้คุมมากี่โล
3-4 โล
3-4 โลนะซ้อมมากี่วัน
ก็เป็นเดือนนะครับ
เป็นเดือนนะเราเป็นมวยประเภท
ก็ไฟเตอร์ครับ
เข่าไฟเตอร์เดินนะเราวันนี้ได้สูงได้ยาวนะสูงเท่าไหร่เรา
170ครับ
ชกมวยมาตอนนี้รวมๆ
60-70ครับ
60 70 80แล้วให้80เลย3ไฟล่าสุดเป็นไงชนะกี่ไฟ
ชนะ3
ชนะ4ไฟล่าสุดว่าชกไว้ร้อยเท่าไหร่
125 26
วันนี้ก็120เท่าไหร่
26
26เวทนี้ไม่มีปัญหาลดไปจุดเท่าไหร่จุด7
ครั้งแรกจุด7ครับ
สบายสบายเลยอ่ะเราลูกหลานจากจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
เอาละฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยคู่เอกวันนี้ทู
ช่วยเชียร์เป็นกำลังใจด้วยครับเต็มที่ทุก
โอเคขอโชคดีน้องชายผม นี่คู่เอก เอาแนะนำตัวกันหน่อย
สวัสดีครับผมแก่นแก้วสมบูรณ์
วันนี้เจอกับสตางค์ทองนี่ไม่เคยชกไหมไม่เคยวันนี้พิกัดเท่าไหร่
อายุ
มาประเช้าเป็นไงบ้าง
คืนนิดหน่อยครับ
เกินนิดหน่อยซ้อมอยู่สองบุญนิดนะกี่วันรอบนี้
ประมาณเดือนนึงครับ
เดือนหนึ่งเราก็ประเภทฝีมือ
ใช่
คู่ต่อสู้เห็นไหมสไตล์ไหน
ก็มวยบู๊มวยเดิน
เขามีเข่านะเขาสูงกว่านะเราสูงเท่าไหร่นี่
168
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
62
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
19
ชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ได้
ประมาณ50กว่า
รอบนี้คุมมากี่โลได้
ประมาณ4 โล
4 โลล่าสุดเป็นไงผลงาน
แพ้นกเป็นลำพูน
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
126
วันนี้
นี่126
โอเคอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
นครศรี
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ฝาก FC แก่นแก้ว FC ค่ายมวยส.บุญมิตรครับเย็นนี้แจ้งเกิดแน่นอนครับเอาชัยชนะกับค่ายแน่นอน
โอเคขอโชคดีครับ